ตุ๊กตาขยับได้ใน Wednesday Season สอง มันถูกเรียกว่าอะไรแล้วมันคืองานศิลปะแบบไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ ซึ่งงานแบบนี้นะครับผมถูกเรียกว่างาน stop motion ครับ เป็นการถ่ายรูป frame by frame นะครับ หรือถ้าให้เข้าใจง่ายๆเลยนะก็คือการถ่ายหนึ่งครั้งแล้วเราขยับตุ๊กตาหนึ่งทีครับ ซึ่งเป็นงานศิลปะที่ถือว่าค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบงาน pre-production ใช่ไหมจนถึงงาน production เนี่ย production ก็จะมีอยู่สองแบบนะก็คือว่าเป็นการปั้นตัวตุ๊กตาเนี่ยขึ้นมา แต่ว่าตัวตุ๊กตาตัวเนี้ยก็จะมีหน้าหลากหลายแบบมาก มีดวงตาหลากหลายแบบมาก แยกชิ้นปาก แยกชิ้นหู แยกชิ้นแขนขึ้นมา เพราะว่าเขาจะต้องใช้พวกนี้ในการถ่ายทีละขั้นทีละขั้น แล้วก็นำมาเป็น production อีกฝั่งหนึ่งก็คือการทำเป็นภาพยนตร์ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นการถ่ายหนึ่งครั้งแล้วขยับหนึ่งที นี่เลยทำให้งาน stop motion เนี่ยใช้เวลาในการถ่ายทำหรือว่าในการทำงานออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆเผลอๆแบบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลยก็มีอ่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นของทิมเบอร์ตันใช่ไหมซึ่งทิมเบอร์ตันน่ะเขาก็มีความผูกพันกับ stop motion ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วว่าเราไปดูกันครับว่าผลงาน stop motion ของทิมเบอร์ตันเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ผลงานชิ้นแรกของทิมเบอร์ตันนะครับก็คือวินเซนต์ครับผมซึ่งออกมาในปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับเป็นการเล่าเรื่องแบบ stop motion นะครับผมแล้วก็ผสมกับสไตล์กอธิกที่เป็นเอกลักษณ์ของทิมเบอร์ตันอยู่แล้วนะฮะและเรื่องต่อมานะครับก็คือ The Nightmare Before Christmas ครับเป็นผลงาน stop motion ระดับตำนานนะครับผมของทิมเบอร์ตันที่ถูกรังสรรค์ออกมา ซึ่งเฮนรี่เซลิกเนี่ยเป็นผู้กำกับนะครับแต่ทิมเบอร์ตันเนี่ยเป็นคน produce แล้วก็เป็นคนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะก็ว่าด้วยเรื่องของปีศาจหนึ่งตัวนะครับผมที่อยากให้คริสต์มาสเนี่ยอยู่ในโลกของเขาอย่างเงี้ยเขาก็เลยเสาะหาเดินทางไปหาเพื่อเอาคริสต์มาสเนี่ยมาอยู่ในโลกของเขาอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เป็น stop motion ผลงานหนึ่งที่ถือว่าโด่งดังมากๆในยุคนั้น แล้วก็เป็นที่พูดถึงมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วย เรื่องที่สามนะครับ James and the Giant Peach นะครับเป็นผลงาน stop motion นะครับที่ทิมเบอร์ตันเนี่ย produce ขึ้นมาด้วยนะฮะเรื่องราวเนี่ยก็เอามาจากนิยายเด็กนะครับผมนำมาเล่าในแอนิเมชันแบบ stop motion โดยใช้ตุ๊กตาเนี่ยเป็นตัวละครในนั้นนะฮะและเรื่องต่อไปนะครับผมบอกได้เลยว่าเต้ชอบมากๆก็คือ Corpse Bride ครับผมหรือเจ้าสาวศพสวยนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของคนเป็นไปขอแต่งงานคนตายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับผมทำให้คนเป็นเนี่ยถูกนำพาไปโลกคนตายก็เกิดเรื่องราวต่างๆในนั้นขึ้นมาอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมากแล้วเพลงต่างๆที่อยู่ในเรื่องนี้เพราะมากๆนะครับเป็นแอนิเมชัน musical ในรูปแบบของ stop motion ที่มันมีทั้งความละเอียดมันมีทั้งเสน่ห์ในนั้น แล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นแอนิเมชัน stop motion อีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูมากๆนะครับใครอยากดูไปหาดูได้เลยนะครับตอนนี้น่าจะยังมีฉายอยู่ในสตรีมมิ่งต่างๆอะไรเงี้ยและเรื่องที่ห้านะครับ Frankenweenie นะครับหนังสั้นที่ทำเป็นรูปแบบ stop motion ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับแล้วทิมเบอร์ตันเนี่ยเขาก็ไปเอามาทำเป็นหนังยาวในปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งทิมเบอร์ตันเนี่ยเป็นคนที่ดูแลทั้งหมดในทุกกระบวนการนะฮะแล้วซึ่งหนังเรื่องอื่นๆนะที่เต้ชอบมากๆที่เป็นแบบการใช้ stop motion อะไรเงี้ยก็จะมีแบบ Chicken Run หรือแม้แต่ Coraline เองก็ตามอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่างาน stop motion เนี่ยเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่มันใช้ทั้งเวลามันใช้ทั้งแรงกายแรงใจ และมันใช้ทั้งความแบบคนที่ทำงานแบบเนี้ยมันต้อง passion มากๆกับสิ่งสิ่งนี้มันถึงจะทำงานนี้ออกมาได้รวมไปถึงว่าเทคนิค stop motion อย่างเงี้ยก็ถูกเอาไปพูดถึงในหนังสยองขวัญในชื่อเดียวกันเหมือนกันนะชื่อว่า stop motion เหมือนกันซึ่งใครที่อยากดูหนังเรื่องพวกนี้นะครับผมสามารถหาดูได้ในช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆนะครับผมใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด follow ช่องเต้ไว้เพื่อติดตามหนังที่น่าสนใจต่อไปด้วยนะครับผมแล้วดูแล้วเล่าคลิปหน้าเนี่ยเต้จะเอาหนังเรื่องไหนมาป้ายยากันอีกก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมเอสเต้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย